สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีนะครับการตั้งรหัสผ่านใหม่ กรณีที่คนที่สมัครแอปทางรัฐแล้วนะครับ มี username มีรหัสผ่านเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าจำรหัสผ่านไม่ได้นะครับ ลืมรหัสผ่านนั่นเอง จะต้องทำยังไงนะครับ เดี๋ยวพาไปดูกันช้าๆเนาะ สำหรับส่วนแรกนะครับ ใครที่ดาวน์โหลดแอปทางรัฐมาแล้ว แล้วก็ตอนนี้มีบัญชีผู้ใช้งานแล้ว มีรหัสผ่านแล้วนะครับ แล้วก็ ลืมรหัสผ่านตัวเองนะฮะ ก็สามารถที่จะเข้าไปตั้งค่ารหัสผ่านใหม่ได้ ทีนี้ตอนนี้จะมีอยู่หลายๆคนนะครับ ที่พยายามจะเข้าแอปทางรัฐ แต่ว่า ยังไม่ได้มีการลงทะเบียน ทีนี้จะมาสอนก่อนว่าตรวจสอบบัญชีซิว่าเราทำการลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐหรือยัง อันดับแรกนะครับเข้าไปที่แอปทางรัฐนะครับ แล้วกดคำว่าลืมรหัสผ่านนะครับ ลืมรหัสผ่าน ทีนี้เมื่อกดว่าลืมรหัสผ่านเสร็จแล้วนะครับ เขาจะให้กรอกชื่อบัญชีผู้ใช้ที่เราตั้งเอง อันนี้แต่ละคนจะตั้งไม่เหมือนกัน กับ 2 เลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ ซึ่งตอนนี้ให้แต่ละคนลองกรอกก่อนว่าถ้าตัวเองเคยมีบัญชีแล้วก็ใส่ชื่อบัญชีไป แต่ถ้าใครจำไม่ได้ลองใส่รหัสบัตรประจำตัวประชาชนของตัวเองไปสินะครับ ซึ่งเมื่อเรากรอกไปแล้วนะครับ แล้วกดปุ่มถัดไปนะฮะ จะมีข้อความเด้งขึ้นมานะครับว่า ถ้าใครขึ้นแบบนี้ว่าขออภัยข้อมูลผู้ใช้งานไม่ถูกต้องนะครับ แปลว่าตอนนี้ อาจจะยังไม่มีชื่อบัญชี หรืออาจจะยังไม่ได้ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐนั่นเอง ดังนั้นตอนนี้ท่านอาจจะยังเข้าสู่ระบบไม่ได้นะฮะ แล้วถามว่าจะต้องทำยังไงนะครับสำหรับโครงการ Digital Wallet นี้นะครับ ใครที่ขึ้นแบบนี้นะครับ ให้รอวันที่ 16 สิงหานะครับ เดี๋ยวจะมีปุ่มลงทะเบียนขึ้นมาแล้วเราค่อยไปลงทะเบียนแล้วก็ค่อยเอาชื่อบัญชีมากรอกนะฮะ อันนี้กรณีที่ผมสอนตรงนี้นะครับ เป็นกรณีที่เราเคยเป็นสมาชิกอยู่แล้วนะฮะ ซึ่งวิธีการเช็คก็คืออย่างที่ผมบอกไปนั่นเองก็ลองใส่ชื่อบัญชีซิ ถ้าไม่มี ก็ลองใส่เลขบัตรประจำตัวประชาชนนั่นเองนะฮะ ซึ่งถ้าใครมีบัญชีแล้วปรากฏว่ามันลืมจริงๆนะฮะ จะไปเห็นหน้าจอนี้ต่อนะครับว่า หน้าจอเนี่ยจะขึ้นมาว่า กรุณาเลือกช่องทางสำหรับตั้งรหัสผ่านใหม่ ซึ่งการยืนยันเนี่ยสามารถเลือกผ่าน2ตัวเลือกได้ด้วยกันคือจะตั้งรหัสผ่านใหม่ผ่านทางโทรศัพท์มือถือ หรือจะตั้งรหัสผ่านใหม่ผ่านทางบัตรประจำตัวประชาชนก็ได้ ซึ่งวิธีการก็คือ เราเนี่ยจะต้องยืนยันข้อมูลก่อน อย่างเช่นใครที่จะตั้งผ่านบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ ก็จะต้องกรอกเลขหน้าบัตร กรอกเลขหลังบัตร กรอกชื่อกรอกนามสกุลให้เรียบร้อยนะฮะ แล้วถ้าใครที่เลือกช่องทาง ตั้งรหัสผ่านใหม่ผ่านโทรศัพท์มือถือนะครับ ก็จะมี รหัส 6 หลัก ส่งไปที่เบอร์เรานะฮะ แล้วต้องเอารหัส 6 หลักนั้นเนี่ยมากรอกตรงนี้นะครับ แล้วก็กดยืนยันปุ่มสีเขียวนั่นเองนะฮะ เสร็จแล้ว เมื่อกรอกเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้เขาจะให้เราเนี่ยตั้งรหัสผ่านใหม่นะครับ รหัสผ่านตรงนี้ดูเลยเขามีเขาเรียกว่าอะไรอะคำอธิบายว่าต้องตั้งยังไงบ้าง 1 คือต้องตั้งไม่ต่ำกว่า 8 ตัว 2 คือต้องมีภาษาอังกฤษด้วยอย่างน้อย 1 ตัว และ 3 ต้องมีตัวเลขอย่างน้อย 1 ตัว นะฮะ นะครับ แล้วก็อักษรที่ใช้ภาษาอังกฤษเท่านั้นจะตั้งแบบว่านางมานีนางมีนาอย่างนี้ไม่ได้ใช้ภาษาไทยไม่ได้นะครับ แล้วก็กดปุ่มเปลี่ยนรหัสผ่านก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยสำหรับการตั้งรหัสผ่านใหม่สำหรับแอพทางรัฐนะฮะส่วนใครที่ยังไม่ได้มาถึงขั้นตอนนี้แปลว่าคุณยังไม่เคยสมัครบัญชีนั่นเองนะฮะเดี๋ยวก็รอให้ระบบเปิดลงทะเบียนคือวันที่ 16 สิงหาคมนั่นเองนะฮะและนี่เป็นข่าวสารที่ต้องการมาเล่าให้สู่กันฟังนะครับ ใครมีข้อคำถามส่วนไหน คอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนี้เลยเดี๋ยวจะมาตอบให้แล้วก็มาหาข้อมูลทำคลิปให้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ